การพัฒนาศักยภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2567 ชื่อผลิตภัณฑ์ชุมชน หวีเสียบผมดอกเข้าพรรษาดินไทย โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระพุทธบาท ดอกเข้าพรรษาเป็นเอกลักษณ์ที่มีชื่อเสียงของอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาที่จัดขึ้นณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ในช่วงวันเข้าพรรษาของทุกปี นักท่องเที่ยวต่างพากันมานมัสการรอยพระพุทธบาท ตักบาตรดอกเข้าพรรษา และซื้อต้นเข้าพรรษาติดไม้ติดมือกลับบ้าน กลุ่มลายแดน หรือกลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพระพุทธบาท นำโดยนางประดับสุขเจริญ หัวหน้ากลุ่มลายแดน ที่มีความต้องการที่จะนำดอกเข้าพรรษามาประดับตกแต่งทรงผม เพื่อใช้เป็นเอกลักษณ์ในการออกร่วมงานกิจกรรมต่างๆ จากนั้นจึงได้มีการปรึกษาหารือกับครูเมธินีหมื่นเดช ครูกศน.ตำบล และอาจารย์สุภาวีเนตรหาร วิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องของการประดิษฐ์ดอกเข้าพรรษาจากดินไทย จากนั้นอาจารย์สุภาวีเนตรหาร วิทยากรจึงได้ออกแบบรูปทรงของหวีเสียบผม และได้มีการจัดวางของดอกเข้าพรรษาทั้ง 3 สีเข้าด้วยกัน ประกอบด้วย สีม่วง สีขาว และสีเหลือง ต่อมา ครูเมธินีหมื่นเดช ครูกศน.ตำบลพระพุทธบาท จึงได้เปิดหลักสูตรดอกเข้าพรรษาดินไทย ในรูปแบบกลุ่มสนใจ 15 ชั่วโมง ให้กับกลุ่มลายแดน ได้มาพัฒนาฝีมือการประดิษฐ์ดอกเข้าพรรษาจากดินไทย นำไปเผยแพร่ในรูปแบบของหวีเสียบผม และสามารถนำไปขายได้